สวัสดีค่ะ วันนี้ Su Chano จะพาเพื่อนๆถักฟักทองค่ะ เป็นการถัก knitting นะ ใช้เข็มถักวงกลมค่ะ จริงๆแล้วคิดว่าจะพาทำก่อนวันฮาโลวีนนะ จะพาทำ Halloween pumpkin แต่มันก็สายไปแล้วเนาะแต่ว่าก็เอามาไว้เป็นไอเดียนะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะฝึกทำกัน แล้วก็เตรียมทำเป็น Halloween pumpkin หรือว่าตะเกียงฟักทองในปีหน้าค่ะ บอกเลยวิธีการทำง่ายมาก ไปดูกันเลยค่ะ ไหมที่สุใช้ถักในวันนี้ค่ะ เป็นไหมเส้นใหญ่นะคะ ขนาด 12 ply ค่ะ เป็น chunky yarn นะคะ ส่วนเข็มเนี่ยสุจะใช้เป็นเข็มถักวงกลมขนาด 5.5 มิลนะคะ ถ้าใครมี 6 มิลก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เริ่มต้นงานเหมือนกันถักหมวกปกติค่ะ ก็คือการขึ้นห่วงเนาะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ ชำนาญเรื่องการขึ้นห่วงเนี่ย จะแวะเข้าไปดูคลิปเรื่องวิธีการขึ้นห่วงที่สุทำไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่สุทำค่ะ จะขึ้นห่วงทั้งหมด 30 ห่วงด้วยกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เวลาที่สุถักงานวงกลมค่ะ สุบอกว่าขึ้นห่วงเท่าไหร่เนี่ย สุจะถักเพิ่ม 1 ห่วงเสมอนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเผื่อในช่วงของการเชื่อมห่วงด้วยค่ะ ตัวนี้พอมาถึงการเชื่อมห่วงนะคะ ก็ง่ายๆ ถ้าใครดูตามทันก็ดูตามนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าใครอยากดูวิธีการขึ้นวิธีการเชื่อมห่วงแบบละเอียดเนี่ย สุก็มีวิดีโอเรื่องของการเชื่อมห่วงเอาไว้ให้แล้ว ก็แวะเข้าไปดูอย่างละเอียดได้ค่ะ แต่ตรงนี้ ดูกันช้าๆก็น่าจะทันเนาะ pattern ที่สุทำในวันนี้ง่ายมากค่ะ ก็คือ knit 1 purl 2นะคะ knit 1ห่วง แล้วก็ purl 2ห่วง แถวแรกอาจจะ ยากนิดนึง เพราะเขาจะค่อนข้างแน่นนะคะ พอแถวต่อๆไปเนี่ยเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ทำจนจบทั้งแถวนะคะ pattern เหมือนเดิมทุกอย่าง knit 1 purl 2 knit 1 purl 2ไปจนจบตลอดทั้งแถวค่ะ ค่อยๆเลื่อนนะคะ เขาจะ ติดขัดนิดๆเฉพาะแถวแรก พอไปแถวที่2แถวที่3จะง่ายขึ้นค่ะ จำนวนห่วงที่ถักเนี่ยขึ้นอยู่กับ ตัวงานที่ต้องการนะคะ ถ้าใครต้องการทำขนาดเล็กกว่านี้ หรือว่าใหญ่กว่านี้เนี่ย ก็สามารถเพิ่มห่วงหรือว่าลดห่วงตามขนาดที่ต้องการได้ค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดจำนวนห่วงแค่ไหนก็ตามนะคะ จำนวนห่วงที่ขึ้นงานเนี่ยจะต้องหารด้วย3ลงตัวค่ะ เหตุผลก็คือพอเราถักมาจนรอบวงเนาะ งานที่เราถักเนี่ยจะต้องจบลงด้วย purl 2นะคะ แล้วมันก็จะต่อ pattern ด้วย knit 1ตลอด คือตรงนี้ที่เหตุผลที่สุบอกว่าจำนวนห่วงเนี่ยจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่จะต้องหารด้วย 3 ลงตัวนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องแบบเป็น 3 ตลอดใช่ไหม knit 1 purl 2 knit 1 purl 2ค่ะ ตรงนี้เป็นงานวงกลมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถถักต่อได้เลยค่ะ เขาจะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ พอเราถักมาจนถึงแถวที่2เนี่ย pattern เนี่ยเขาจะตรงเป๊ะเลยนะคะ ก็คือตรงไหนที่เป็น knit เราก็ knit ไป ตรงไหนที่เป็น purl เราก็ purl ไปนะคะ pattern จะยังคงเหมือนเดิมค่ะ knit 1 purl 2 knit 1 purl 2นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ให้รอบวงไปเรื่อยๆค่ะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ pattern เหมือนเดิมตลอดค่ะ ตรงนี้สุก็ถักงานวงกลมนะคะ pattern เดิมตลอดค่ะ knit 1 purl 2 knit 1 purl 2นะคะ ก็ได้ความยาวตามที่ต้องการแล้ว ซึ่งที่ทำก็คือ6 นิ้วค่ะ พอเสร็จแล้วค่ะสุก็จะเหลือปลายด้ายหรือว่าหางด้ายเนี่ยเอาไว้ให้ยาวพอประมาณนะคะ ประมาณสักฟุตหนึ่งหรือไม่ก็ฟุตครึ่งประมาณนี้นะคะ ตัดด้ายแล้วก็นำปลายด้ายเนี่ยค่ะไปร้อยเข้าเข็มใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นเข็มหัวใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นเข็มหัวใหญ่นะคะแล้วก็ทื่อนิดนึง จากนั้นค่ะวิธีการเนี่ยสุจะไม่ใช้วิธีการลดห่วงนะคะ แต่ว่าสุจะใช้วิธีการรวบห่วงก็คือใช้เข็มที่เราร้อยด้ายเอาไว้แล้วเนี่ยแหละร้อยเข้าไปในทุกๆห่วง คือจริงๆแล้วก็คือการย้ายห่วงจากเข็ม knit เอามาไว้ในเข็มเย็บอะเนาะ แล้วเส้นด้ายเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในห่วงทุกห่วงเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสุก็จะใช้วิธีการรวบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มัด คือวิธีการจบงานด้วยการรวบทุกๆห่วงเข้าด้วยกันประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เย็บให้แน่นเลยเสร็จแล้วงานที่ได้ก็จะมีลักษณะเหมือนกับหมวกนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะไม่ได้ทำหมวกค่ะ คือมันจะออกมาเหมือนกับหมวกหรือว่าถุงยังไงก็ไม่รู้ คือหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะยัดไส้เข้าไปนะคะ ถ้าใครมีนุ่นก็ใช้นุ่นยัดเข้าไป คือถ้าใครมีอะไรก็ยัดเข้าไปเหมือนกับการยัดปลอกหมอนอะไรประมาณนี้ค่ะ คือทำให้ข้างในเขาเหมือนหมอนอะเนาะ เราก็ยัดเข้าไปจน คือไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ ใส่แค่พอประมาณ เพราะว่าเราจะทำให้เขานุ่มนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะเราจะใช้ด้ายนะคะ คือตัวด้ายที่มันมีเข็มร้อยอยู่แล้วนะคะ คืออีกด้านหนึ่งของงานเนี่ย เราจะใช้เข็มเนี่ยนะคะ สอดเข้าไปนะคะ จากด้านหนึ่งนะคะ จากด้านที่มีด้ายร้อยอยู่เนี่ย สอดเข้าไปให้เขาทะลุอีกด้านหนึ่งของงาน ตรงนี้อาจจะยากนิดนึง ถ้าใครยัดนุ่นแน่นไปนะคะ อาจจะยาก แต่ว่าเราก็กดนุ่นลงมานะคะ แล้วเราก็จะเจอเข็ม จากนั้นเราก็ดึงเข็มขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เข็มกับด้ายเนี้ยมาอยู่อีกด้านหนึ่งของงานแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใช้เข็มแล้วก็ด้ายอันเดียวกันนี้ค่ะ ปิดปากถุงหรือว่าปากหมอนด้านนี้เอาไว้นะคะ คือเย็บรวบเขาให้แน่นเลย จากนั้นก็ดึงด้ายนะคะ เพื่อที่จะปิดปาก <laughs> ปิดปากหมวกหรือว่าปิดปากถุงไม่รู้เนาะ ปิดให้แน่นไปเลยนะคะ คือจะเป็นลักษณะเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ คือเราจะเย็บให้แน่นทั้งสองด้านเลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะทำให้มันเป็นรูปฟักทองแล้วนะ ก็คือทำเหมือนเดิมนะคะ สอดเข็มเข้าไปให้ทะลุไปจนถึงอีกด้านหนึ่งของงานค่ะ เช่นเคยก็อาจจะยากนิดนึง ต้องใช้วิธีกดเขาลงนะคะ เราจะได้เห็นเข็มได้ชัดๆ แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา งานมันก็จะเป็นแบนๆขึ้น มีลักษณะรูปร่างคล้ายๆกับฟักทองมากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกรอบเนาะ คือทะลุด้านนี้นะคะ แล้วเราก็สอดกลับเข้าไปทะลุอีกรอบหนึ่ง คือตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะทำให้เขาแบนหรือว่าแน่นแค่ไหนนะคะ ก็เป็น 2 รอบ 3 รอบก็ได้แล้วแต่ว่าใครจะทำนะคะ ซึ่งพอเราดึงให้แน่นแค่นี้เหมือนกับว่าเราจะกดเขาให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้ผลงานประมาณนี้เนาะ จากนั้นพอเราได้ขนาดหรือว่าความแบนที่เราต้องการ หรือว่ารูปร่างที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็มัดเขาให้แน่นนะคะ แล้วงานที่เราได้ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่จุกหรือไม่ก็ใส่ก้านให้เขานิดนึงนะคะ ตรงก้านสีเขียวเนี่ยค่ะ สุจะใช้วิธีการถักไอคอร์ดนะคะ คือการถักเชือกอะค่ะ มันจะเป็นรูปร่างเหมือนกับเชือกนะคะ ตรงนี้สุทำวิดีโอเรื่องการถักเชือกหรือว่าการทำไอคอร์ดเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะลองทำที่มีลักษณะคล้ายกันแบบนี้ ก็แวะเข้าไปดูวิดีโออันนั้นได้นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะออกแบบก้านตรงนี้ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ประดับประดาเขาขึ้นมาให้ดูดีนิดนึง มันจะได้เหมือนกับเป็นรูปร่างของฟักทองมากขึ้นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองรูปเล็กๆของเราเห็นไหมบอกแล้วว่าทำได้ง่ายๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะพอเข้าใจวิธีการทำบ้างแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ